ขอบคุณโดเนทหนึ่งบาทจากคุณพีรพลไซงามด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับ ขอบคุณมากครับ เออ มิซึฮาระ อืม อืม หนูจิซุรุ เอ๊ะ ดีใจจัง สุขสันต์วันเกิดจ้า ซายุริโอเคแล้วเหรอ ก็ดูโอเคอยู่นะคะ เพราะหนูบอกว่ามีงานเลี้ยงวันเกิดที่บ้านคาสึยะ คุณยายก็บอกให้รีบมาเลยค่ะ งั้นเหรอ สมแล้วที่เป็นซายุริ ถ้าอย่างนั้นสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ หนูจิซุรุในวัยยี่สิบช่างงดงามซะจริง เออ จะเวอร์ไปถึงไหนเนี่ย ย่า หืม ไม่อยากจะเชื่อว่าจะมา ขอโทษนะ แต่ก็ขอบคุณมาก สวัสดีจ้า ลูกาจัง ขอโทษนะที่มาช้า โอ้โห น่ารักจริงๆเลย เอ๊ะ มา ไม่เป็นไรเลยจ้า จริงๆไม่เห็นจะต้องมาเลย ถ้าหาเรื่องต่อหน้าคุณย่า ผลลัพธ์ก็ต้องออกมาตรงกันข้ามแน่นอน ต้องแกล้งทำเป็นว่าเป็นเพื่อนกัน ตายสิ มาทำไมกันนะ คุณจิซุรุ อุตส่าห์บอกไปแล้วแท้ๆว่าไม่ต้องมาน่ะ แต่ไม่เป็นไร ก็เราน่ะ สะสมแต้ม ความชื่นชอบเอาไว้แล้ว ถึงจะเป็นคุณจิซุรุก็เถอะ ก็ทลายมันทั้งหมดไม่ได้หรอก หนูจิซุรุมานั่งนี่สิ ตรงกลางนี่เลย หิวไหมจ๊ะ ถึงจะมีอาหารญี่ปุ่นเยอะไปหน่อย แต่รสชาติสุดยอดเลยล่ะ คุณฮารุมิ ไปเตรียมซูชิชุดใหม่มาสิ ค่ะ ซูชิชุดใหม่ค่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ หา มีอีกเหรอเนี่ย สุดยอดเลย เออ คือว่า ก่อนจะนั่ง หืม หนูขอไปไหว้กระดูกคุณปู่ก่อนได้ไหมคะ เออ เออ เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรนะ ไม่ได้นึกถึงเรื่องนั้นมาก่อนเลย อืม อืม น่ะ แน่นอนเลย ไปดูหน้าคุณปู่ได้เลย ทางนี้ ทางนี้จ้า เออ นี่มันอะไรกัน ไหว้กระดูกเหรอ ไม่ได้คิดเรื่องนี้เลย แฟนเขาต้องทำแบบนั้นกันเหรอ เป็นหิ้งที่สวยจังเลยนะคะ โอ้ มองออกด้วยเหรอจ๊ะ ทั้งหมดที่เราพยายามทำมา พังทลาย <laughs> ตอนนั้นกลัวมากเลย <laughs> ก็เพราะตัวเจ้าเองนั่นแหละ <laughs> หืม เอ๊ะ เอ๊ะ หืม อืม เหล้าญี่ปุ่นนี่ดื่มง่ายจังคะ โอ้ หนูจิซุรุรู้ด้วยเหรอ หืม อืม อืม <laughs> เอ๊ะ ลูกะจัง ไปไหนกันนะ ห้องน้ำเหรอ จะว่าไปหนูจิซุรุ บ้านอยู่ที่ไหนเหรอจ๊ะ หืม อ๋อ คือว่า แถวซากุระไดค่ะ โอ้ เพื่อนบ้านกันเหรอเนี่ย อะไรกัน เออ ใช่ค่ะ จริงๆแล้วอพาร์ตเมนต์เดียวกันเลยล่ะ จะว่าไปตอนนั้นก็มาหาย่าที่ห้องคาสึยะนี่นะ ถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าทั้งสองคน เคยคิดเรื่องอยู่ด้วยกันบ้างไหม โอ้ หา เดี๋ยวอยู่ด้วยกันงั้นเหรอ พูดอะไรของเจ้า อย่าคิดว่าการแต่งงานเป็นเรื่องง่ายนะ สำหรับสามีภรรยาการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันถือเป็นปราการด่านแรก ยิ่งเริ่มไวก็ยิ่งดี ส สามีภรรยาเหรอ จะได้ไม่ต้องมากลับบ้านตอนเช้ากันสบายทั้งคู่เลยไม่ใช่เหรอ แถมค่าเช่าบ้านก็หารครึ่งได้ด้วย ย่า ดื่มเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย พูดตรงเกินไปแล้ว เออ ดีที่ลูกาจังไม่ได้ยิน จะให้อยู่กับมิซึระเนี่ยนะ เป็นไปไม่ได้หรอก เออ หนูไม่โอเคค่ะ เออ เอ๊ะ ถ้าอยู่ด้วยกันมากไป หนูจะเอาแต่พึ่งคาสึยะฝ่ายเดียว ผู้หญิงเดี๋ยวนี้ต้องพึ่งตัวเองให้ได้ใช่ไหมล่ะคะ เป็นคำตอบที่ดีอะไรแบบนี้ ยกชื่อเรามาพูดด้วย อืม อืม ได้ยินไหมคาสึยะ เจ้าน่ะต้องทำตัวให้ดีๆ โอ้ โอ้ย จะหาแฟนที่พึ่งพาตัวเองได้ แถมยังขี้อ้อนแบบนี้ได้ที่ไหนอีก เออ เดี๋ยวสิย่า เจ็บนะ ยิ่งมิซึระเจอเจ้ามากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมืดมนมากเท่านั้น ผมไปห้องน้ำนะ เฮ้อ พูดแต่เรื่องเหมือนฝัน ทั้งเรื่องแต่งงาน เรื่องอยู่ด้วยกัน เขาเป็นแค่แฟนเช่านะเนี่ย แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ สมแล้วที่เป็นมิซึฮาระ ทุกการกระทำสมแล้วที่เป็นแฟนมืออาชีพ คุณย่ากลับมาหลงหัวปักหัวปั๊ม ตอนแรกก็คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่พอมิซึฮาระมา ลูกะก็สงบเสงี่ยมขึ้นเยอะเลย แบบนี้งานเลี้ยงวันเกิด น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีละมั้ง ก็ยังชั่ว ก็ยังชั่ว อืม หืม อะ ลูกะจัง มาอยู่ที่ห้องน้ำเองเหรอ ฉันขอเข้าต่อได้ไหม หืม เอ๊ะ ค่ะ ขอโทษที งั้นฉันเข้านะ เอ๊ะ เอ๊ะ อะ เน็กไทเหรอ อืม ขอบใจมาก เอ๊ะ เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ อืม อืม นาฬิกาลูกตุ้มดูเก่าแล้วก็สวยมากเลยค่ะ ฮ่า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  นาฬิกานั่นปู่กับย่าซื้อด้วยกันตอนเปิดร้านใหม่ๆจ้า เก่าน่าดูเลยเนาะ เอ๋ เสียงเพราะจังเลยค่ะ ฮ่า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  สมแล้วที่เป็นหนูจิซุรุ เอาอีกแก้วไหมจ๊ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูดื่มเป็นเพื่อน
日暮れだけが通り過ぎてゆく。パッと光って咲いた花火を見ていた。きっとまだ終わらない夏が。